ระหว่างแฟนคลับกับพี่นีน่าใครปากแจ๋วกว่ากัน น่าว่าพอๆกัน เพราะอย่างที่บอก เมมเบอร์เป็นยังไงแฟนคลับเป็นอย่างนั้น <laughs> ทุกคนเชื่อเรื่องกฎแห่งการดึงดูดไหมคะ กฎแห่งการดึงดูดจะดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันเข้ามาหากัน เพราะฉะนั้นน่าเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับน่าทุกคนที่เป็นชาวน่าฮักน่าจะต้องมีบุคลิกหรือมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันอะมันดึงดูดกันมันก็เลยทำให้ทุกคนอะมาติดตามเรา <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะพอๆกันนะเป็นกฎแห่งการดึงดูดเราจะดึงดูดแฟนคลับที่เหมือนกับเราเข้ามาเนาะ <laughs> อย่ามาหลอกให้โอน300อุ๊ยเห็นที่แบบ feel ว่าแบบยังไงอะที่ว่าเป็นหลอกลวงมิจฉาชีพอะทุกคนที่แบบว่า สวัสดีค่ะลิซ่าค่ะ ตอนนี้ไม่มีตังค์กลับเกาหลีช่วยโอนให้หน่อย300ได้ไหมคะอะไรประมาณนี้ สรุปคือเราแปลกใช่ ทุกคนบอกว่าหน้าแปลกเนี่ย คนที่มาตามหน้าก็ต้องแปลกเหมือนกันค่ะ อยากให้นีน่าไลฟ์แรกมาดูไลฟ์นี้จัง ก็อย่างที่บอกทุกคนไปว่านีน่าไลฟ์แรกเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่ก็คือนีน่าคนนี้แหละ แต่ด้วยความยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ทุกคนเห็น <laughs> ไม่คือตอนนั้นไลฟ์แรกเรายังเกรงเนาะแบบไม่เคยมาไลฟ์ไม่เคยมาพูดคนเดียวหรือแบบมาไลฟ์สดอะทุกคนเข้าใจ feel ใช่ไหมตอนนั้นมันก็เลยแบบ สวัสดีค่ะ เฮ้ เฮ้เฮ้ อะไรอย่างนั้นไง เออ โอเค ทุกคนก็เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้อง believe ในกฎแห่งการดึงดูด แล้วก็ believe in destiny นะคะ น่าเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันลิขิตให้เราได้มาเจอกัน เออ